เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์กับสามีนักธุรกิจชาวฮ่องกง เคนฮง หลังจากทั้งคู่ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์กันแล้วนั้น ก็ได้มีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน 4 คน น้องชิโน่ น้องชิลลี่ น้องชิต้า และน้องชิลิน ล่าสุดสาวพลอยก็ได้เผยภาพถ่ายแบบกับลุคสไตล์เบาๆ สบายๆ แต่สวยหรูดูมีออร่าด้วยเมคอัพสุดปัง กับสีผมแบบ two-tone ขับให้หน้าดูขาวออร่า แต่ใดๆก็ต้องชื่นชมไม่ว่าจะลุคไหน ชุดไหนสาวพลอยก็สวยเป๊ะตลอด ขนาดลูกสี่แล้วก็ทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆเลยค่ะ